ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ มีเรื่องเล่า สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราว เกี่ยวกับว่านหางช้าง สามารถแก้คุณไสยทั้งสี่ได้ ว่านหางช้างชนิดนี้ ไม่ใช่ว่านเพชรหึง หลายท่านอาจสับสนหรือเข้าใจผิด ว่าว่านเพชรหึงคือว่านหางช้าง ซึ่งว่านหางช้างนี้ทางภาคเหนือเรียกว่า ว่านมีดยับ แปลว่ากรรไกร การถูกคุณไสยทั้งสี่คือ จะเกิดแต่ลมเพลมพัด หรือจะถูกกระทำด้วยคุณไสย แล้วกระทำด้วยทางผิวหนังหนึ่ง ทางเส้นผมหนึ่ง ทางเนื้อหนึ่ง ทางกระดูกหนึ่ง การปลูกว่านหางช้างไว้หน้าบ้าน หลังบ้าน หรือทิศลมพัด เป็นมหาคุณ เมื่อลมกระทบแก่ว่านหางช้างจะโบกพัด ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายทั้งคุณไสยนานาที่ลอยมากลางอากาศ หากลมพัดลมเพเอาของสกปรก ที่ผู้มีวิชาปล่อยทิ้ง ลอยมาตามลม กระทบว่านหางช้างแล้ว คุณไสยจะถูกถอนสิ้นฤทธิ์ในทันที อีกทั้งหากหญิงมีท้องตั้งครรภ์ ให้นำใบว่านหางช้าง พัดปัดโบกที่ท้อง จะเกิดเป็นสิริมงคล ทำให้คลอดลูกง่าย สำหรับคาถากำกับว่านหางช้าง มีอยู่ว่า ปฐมังพินทุกัง ทุติยังทันทเมเอวะ ตติยังเกทกันเจวะ จตุถัง อนักขะสัมภวัง ปัญจมัง สิริสังชาตัง ณแก้อาถรรพ์ การโรโหติ สัมภาโว จงบังเกิดเป็นณแก้อาถรรพ์ด้วย พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ อิติสิทธิพุทธังสมาธิ อิติสิทธิธัมมังสมาธิ อิติสิทธิสังฆังสมาธิ อิติสิทธิสุตังสมาธิ อิติสิทธิปารมิตตาสมาธิ อิติสิทธิมังรักขันตุสมาธิ ท่านให้ปรุงน้ำมนต์โดยว่านหางช้างคือ ดอกหนึ่ง ใบหนึ่ง ต้นหนึ่ง รากหนึ่ง ผลและเมล็ดหนึ่ง ตั้งนะโมสามจบ แล้วสวดคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ ณ ปัทมัง ใช้ใบคนเป่าน้ำมนต์ ประพรม และพัดปัดโบก ผู้ถูกคุณไสยไล่เสนียดจันไรในสถานที่ต่างๆ สำหรับราก แก้คุณไสยอันถูกบุคคลกระทำทางผิวหนัง ใช้รากเหง้าของว่านหางช้าง รากแห้ง ต้มกับน้ำผสมเกลือ ทาผิวหนัง หรือนำมาต้มเป็นน้ำดื่ม ทั้งยังมีสรรพคุณแก้เจ็บคอ และแก้ไข้ เมื่อต้มรากเหง้าว่านหางช้าง ให้บริกรรมคาถานี้สามจบ และใช้น้ำมนต์ข้างต้นประพรม ดอก แก้คุณไสยอันถูกบุคคลกระทำทางเส้นผม ใช้ดอกบดละเอียดสะดำเกล้า แก้คุณไสยกระทำทางเส้นผม หรือนำมาต้มน้ำดื่ม เมื่อบดดอกว่านหางช้าง ให้บริกรรมคาถานี้สามจบ และใช้น้ำมนต์ข้างต้นประพรม ใบ แก้คุณไสยอันถูกบุคคลกระทำทางเนื้อ ใช้ใบพัดโบกไปตามเนื้อ กล้ามเนื้อ แก้คุณไสยกระทำถูกเนื้อได้ และเป็นสิริมงคลอีกด้วย ใช้ใบสามใบ ต้มเป็นน้ำดื่ม ทั้งยังมีสรรพคุณเป็นยาระบาย เมื่อต้มใบหางช้าง หรือเสกใบก่อนพัดโบก ให้บริกรรมคาถานี้สามจบ และใช้น้ำมนต์ข้างต้นประพรม ต้น แก้คุณไสยอันถูกบุคคลกระทำทางกระดูก ใช้เนื้อในลำต้น ต้มน้ำดื่ม แก้คุณไสยที่ถูกกระทำทางกระดูก ทั้งยังมีสรรพคุณเป็นธาตุบำรุง เมื่อต้มเนื้อในลำต้นว่านหางช้างให้บริกรรมคาถานี้สามจบ และใช้น้ำมนต์ข้างต้นประพรม ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา